สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นักเสี่ยงโชคส่องทะเบียนรถ หลวงพ่อทองทำพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อทองแห่งวัดบ้านไร่ประกอบพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณพุทธาภิเษกพระพุทธมหาปัญญาชยาภรณ์ องค์จำลอง ชาวบ้านแห่ส่องเลขขันน้ำมนต์ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ที่วัดบ้านชีวาน ตำบลชีวาน อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อทอง พุทธศรีโล เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ พร้อมด้วยครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติ ศิษยานุศิษย์ ได้ร่วมทำพิธีบวงสรวงสมโภชและเบิกเนตร พุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณ รูปปั้นขนาดใหญ่2 องค์ ประดิษฐานณวิหาร วัดบ้านชีวาน ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเจ้าแห่งภูตผีเป็นอธิบดีแห่งยักษ์ ท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้คุ้มครองโลก ดูแลมนุษย์ สถิตบนโลกสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือ มีอสูรรากัสสะและภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ท่านเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล ประกอบด้วยท้าวทัตตรัสปกครองโลกด้านทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหกปกครองโลกด้านทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ปกครองโลกด้านทิศตะวันตก ดังนั้นผู้คนจึงนิยมกราบไหว้บูชาท่าน คนมีศรัทธาไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภรวมถึงปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีหมดไป ซึ่งท้าวเวสสุวรรณสร้างกระแสความศรัทธาบันดาลโชคลาภรวมถึงปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไป ชาวบ้านต่างเดินทางมาร่วมพิธีกราบไหว้ขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก และยังได้พุทธาภิเษกพระพุทธมหาปัญญาชยาภรณ์องค์จำลองประจำวัดบ้านชีวาน โดยชาวบ้านจำนวนมากไม่พลาดส่องเลขขันน้ำมนต์และเลขทะเบียนรถของหลวงพ่อทอง ในพิธีบวงสรวงเพื่อนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชค โดยเลขทะเบียนรถหลวงพ่อทองคือ 9229 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ